รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
กาลเวลาอาจนำพามาซึ่งความเปลี่ยนแปลง แต่มนต์เสน่ห์ของการเดินย้อนสวนทางกับเวลา คือความรู้สึกอิ่มเอมใจ ที่ได้สัมผัสกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาที่ย่านชุมชนเก่าอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวความรุ่งเรืองในอดีตกาล และของดีของเด็ด ที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน มาร่วมเดินทางย้อนกาลเวลาไปพร้อมกัน ที่ย่านชุมชนเก่าท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังค่ะ
และคือก่อนหน้านี้ที่เขายังมีสะพานนี้คือแบบว่าท่าข้ามกับหยงสตาร์นี่คือจะ
คือจะไปมาหาสู่กัน
ไปมาหาสู่กันตลอด
ครับ คนหยงตาตาไปขายปลาสดปลาอะไรที่นี่ก็มี ไปเลยไปทุ่งยาวก็มีครับ
ค่ะ ค่ะ
สมัยนั้นเขาขี่จักรยานเขาปั่นจักรยานไปนะ
อืม อืม คือเหมือนกับว่าสะพานเนี้ยจะเป็นสะพานที่เชื่อมโยงกัน
เชื่อม โยงนะครับ
ระหว่างคนท่าข้าม
อืม
กับหยงสตาร์
ครับครับ
คือเหมือนอย่างการติดต่อสื่อสารเรื่องอย่างพวกการค้าอะไรแบบนี้ก็คือจะใช้สะพานนี้เป็นตัวเชื่อม
ใช่ครับ
อืม
สมัยก่อนก็มีเรือเนี่ย
แล้ว ค่ะ
เรือเขาเรียกเรือสามหลักอะเรือใบเนี่ย
อืม
ของปีนังก็มาเข้าเนี่ยเอาน้ำมันมาลงตรงนี้นะก็ล่อง
ตรงท่านี้นี่มีปกติมีเรือไหนมาขึ้นบ้างคะ
เมื่อก่อนก็มีเยอะนะเรือปลาเรืออะไรเรือประมงก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้คนเกาะสุกรก็ไปขึ้นทางตะเซะหมด
อ๋อ
ท่าเรือเรือสะดวกกว่ารถยนต์ก็คล่องกว่า
แต่ก่อนก็คือจะมาขึ้นที่นี่
ครับ
ถ้าไปเกาะสุกรก็จะมาขึ้นที่นี่
ครับ ละงูทุ่งว่าเมื่อก่อนไม่มีทางที่เขาเจาะเขาติงอ่ะเขาระเบิดเขาติงก็มาขึ้นที่นี่ครับขอนคลานื
ค่ะ อ่า อ ม
ละงู
ค่ะ
สตูลทุ่งว่าก็มา ทางนี้ครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้เขาไม่มาขึ้นที่นี่แล้ว
ไม่ครับกลายเป็นเมืองเงียบไปเลย
<laughs> ทำไมเขาถึงไม่มาขึ้นนะคะโกเพราะว่ามันไม่สะดวก
ก็ทางรถมันสะดวกกว่านะ
ทางรถมันสะดวกกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมาขึ้นตรงนี้ถ้าอ้อมไปแล้วมันไกลใช่ไหมคะโก
ครับ ไกลครับ
อืมแต่ว่าโกอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดเลยเปล่าคะ
ตั้งแต่เกิดเลยครับ
อืม แล้วสภาพสังคมที่นี่ค่ะโกมันต่างกันยังไงบ้างในยุคที่โกเกิดกับตอนนี้ที่เป็นอยู่อะค่ะ
มันก็เหมือนเดิมนะมันปรับสภาพไปเองครับ
อืม
มันดูเหมือนกับไม่แตกต่างเลย
อืมไม่ได้แตกต่างกันมาก
ครับ
แต่
เพราะคนมุสลิมฝั่งโน้นกับคนไทยฝั่งนี้ก็มันเหมือนกันเหมือนญาติพี่น้องกัน
ค่ะ
ย่านชุมชนเก่าท่าข้าม คือชุมชนที่พัฒนาและเจริญรุ่งเรืองในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในฐานะย่านการค้าของอำเภอปะเหลียน ซึ่งในยุคหลังสงครามโลก ชาวบ้านจากหลายที่ในละแวกใกล้เคียง ต่างสัญจรทางเรือมาซื้อขายที่ตลาดท่าข้าม ก่อนจะมีการสร้างสะพานท่าข้ามในเวลาต่อมาค่ะ ในอดีต ย่านชุมชนท่าข้ามแห่งนี้เคยมีโรงภาพยนตร์ตั้งอยู่ด้วย แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงทำให้กระแสความนิยมของละครโทรทัศน์ และม้วนวิดีโอเข้ามาแทนที่ เป็นเหตุให้ท่าข้ามภาพยนตร์ต้องปิดตัวลงไป
เมื่อก่อนพ่อกับอาเป็นคนฉายหนัง
ค่ะ คือเปิดตั้งแต่ปีไหนคะตอนนั้น
โรงหนังนี้ประมาณปี 2495
โอ้2495คืออันนี้เห็นอยู่ว่ามีโปสเตอร์เก็บไว้อยู่
อืม
ฉายหนังมาเยอะมากแล้วใช่ไหมคะแบบหลายหลาย
ใช่ จ่ายเกือบทุกวัน
ฉายเกือบทุกวันเลย
ใช่
คือเป็นโรงหนังที่เดียวของท่าข้าม
ใช่ใช่
ซึ่ง
เพราะหยงสตาร์อะไรก็ต้องมาดูนี่
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ก็คือหยงสตาร์
สามแยกอะไรก็ถ้ามีหนังดีๆก็สามแยกอะไรก็มาดูที่นี่โดยเฉพาะหนังอินเดียอะไรนั้นนะคนเยอะ
ค่ะ อ๋อสมัยก่อนจะเป็นหนังอินเดียที่เอามาฉายเยอะกว่า
ไม่หนังก็ปนกันไทยฝรั่งจีนแล้วก็อินเดีย
ค่ะ และยุคแรกๆค่ะโกตอนแรกเลยที่เริ่มเปิดโรงหนังมาหนังอะไรที่โรงหนังฉายเป็นเรื่องแรกๆค่ะ ช่วงแรก
จำไม่ค่อยได้นานนะ
อืม
ตั้งแต่ยังไม่เกิด
<laughs> แล้วอย่างเห็นข้างๆตรงนี้เป็นตั๋วหนังใช่ไหมคะโก
เป็นตัวหนัง
ตั๋วหนังตรงนี้ขายใบเท่าไหร่คะ
ผู้ใหญ่5 บาทเด็ก4 บาทไม่ใช่3 บาท4 บาท
อืมคือตอนนั้นก็จะเป็นตั๋วอันนี้คือเป็นตั๋วจริงๆเลยใช่ไหมคะโก
ใช่ใช่ตัวจริงแต่ว่าอันนี้มันตัว้ผู้ใหญ่ตัวเด็กไม่ได้เก็บไว้
โอ อ๋อเป็นตั๋วผู้ใหญ่เก็บมากี่ปีแล้วคะโกอันนี้ตั๋วนี้
ก็บางทีก็นานตั้งแต่โน้น
อืมแล้วอย่างนี้โรงหนังเลิกตอนปีไหนคะ
โรงหนังเลิกประมาณน่าจะสักปี น่าจะ25336รู้สึก
อ๋อ2536
ใช่
คืออย่างช่วงที่ว่าโรงหนังกำลังเฟื่องฟูอย่างเงี้ยค่ะโกคือแบบช่วงนั้นนี่คือคนมาดูแบบเยอะไหมคะแบบประมาณกี่คนนะ
ก็ไม่ค่อยเยอะนะยกเว้นหนังอินเดียถ้าหนังอินเดียนี่คนล้นโรงเลยต้องเติมเสริมโรง้เลยคนชอบหนังอินเดียมาก
ต่อรอบ อืม โอ ค่ะ
ต้องบอกว่าในยุคนั้นภาพยนตร์อินเดียมีอิทธิพลต่อคนไทยอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งนอกจากตัวภาพยนตร์จะโด่งดังแล้ว เพลงประกอบภาพยนตร์ก็โด่งดังมากเช่นกัน อย่างเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องรอยรักรอยมนทิน นีเลกากันเกตาเล ของมาเฮนดรากาปูลที่เผยแพร่มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 ซึ่งไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย ก็ยังคุ้นหูและได้ยินมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คือเทปตัวนี้เราจะใช้ตอนไหนคะโก
ใช้เปิดเพลงก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วตอนหลังนี่หนังก็พัฒนาก็เอานักพากย์เอาอัดใส่เทปเนี่ยมาเปิดกับเครื่องเทปเนี่ย
อ๋อ
ก็ไม่ต้องมาพากย์สดเอง
คือแต่เดิมต้องบอกว่าตอนแรกคือเขาจะใช้การพากย์สด
ครับก็พากย์โรงใหญ่ทีเดียวแล้วก็อัดเทปนะ
แต่ว่าพอเป็นนักพากย์ใหญ่ๆเขาก็จะ
แล้วมีคน ครับ ครับ
อัดเสียงลงในนี้
ครับ
แล้วก็ไปเปิดในโรงหนัง
ไปเปิดในโรงหนังเนี่ย
อื มที่เห็นตรงนี้ก็คือจะเป็นก็จะมีเครื่องเทปอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีตรงแผ่นซีดี
อืม นี่ แผ่นเสียงนี่แผ่นเสียง
แผ่นเสียง
ครับ
ซึ่งแผ่นเสียงก็จะไว้เปิดก่อนที่หนังจะฉาย
ไม่เปิดก่อนหนังฉายเลยครับรอคน
อ๋อต้องรอคนนะคะคือก่อนที่หนังจะฉายเราก็ต้องมีเพลงเพื่อรอคนก่อน
ครับ ครับ ถ้าเราไม่เปิดเพลงเขาก็รู้ไม่รู้ว่าหนังคืนนี้มีหนังหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อ
เราก็ต้องเปิดเพลงตั้งแต่6
ค่ะ
โมงถึง 2 ทุ่ม2
ค่ะ
ทุ่มหนังเข้าโรงเราก็ เริ่มฉายตัวอย่างนั่นเลย
คือก่อนเริ่มแรกคือจะมีติดโปรแกรมไว้ก่อนไหมคะโคเราจะติดป้ายไว้ก่อนว่าวันนี้เราฉายเรื่องอะไรใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ ครับแล้วก็ตอนเย็นเรามีรถแห่อีกทีหนึ่ง
มีรถแห่อีกทีนึงเพื่อที่จะบอกคนในละแวกนี้ว่าวันนี้ฉายอะไร
ครับ คืนนี้แหละฉายแน่แล้ววันนี้
อ่าก็คือแล้วการขายตั๋วค่ะโคคือเขาจะมาซื้อเดินเข้ามาซื้อเลย
ก็มา ครับก็มาซื้อเลย
เดินเข้ามาซื้อเลยก็จะเปิดขายตอนช่วงกี่โมงจนถึงกี่โมงคะ
ครับ ก็ประมาณสัก ทุ่มกว่าๆเนี่ย
ทุ่มกว่า
ก็มาซื้อก่อนสักชั่วโมงก็เดินเข้าไปเลย
ๆอืม
ซื้อเสร็จก็เข้าไปนั่ง
คือแล้วพอช่วงก่อนจะฉายปุ๊บก็จะเปิดเพลง
เลย ครับ
เปิดเพลงเพื่อรอ
ไม่เปิดเพลงรอตั้งแต่6 โมงเย็นเลยนะ
เปิดรอตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วคือการเปิดเพลงเป็นการบอกให้
ครับ บอกว่าวันนี้มีแน่เลยครับ
คนรู้ว่า วันนี้มีฉายแน่นอนนะคะ
ครับ
และอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่นับถือและยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวท่าข้ามมายาวนาน นั่นก็คือศาลเจ้าซัมปอกง ตั้งอยู่ในธรณีสงฆ์วัดภูมิประสิทธิ์ค่ะ
ค่ะโกเดี๋ยวให้โกเล่าประวัติของศาลเจ้าซัมโปกงให้ฟังหน่อยค่ะโก
ศาลเจ้าแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี 2481 โดยคุณแม่เนียวคุณาธรรม
ค่ะ
ซึ่งเป็นทวดเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างพร้อมด้วยกับคณะญาติมิตรในตลาดท่าข้ามและ ชาวบ้านใกล้เคียง
ค่ะ
แล้วก็องค์พระพุทธรูปนี้เป็นพระพุทธรูปปาง มารวิชัย
ค่ะ
โดยจำลองแบบมาจากหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง
อ๋อ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ คืออันนี้จำลองมาจาก
ใช่ใช่
หลวงพ่อโตที่พนัญเชิงเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วความผูกพันของท่าข้ามกับศาลเจ้าซัมโปกงนี่คือมีความผูกพันกันขนาดไหนคะ
ก็ชาวบ้านแถวนี้และใกล้เคียงก็ ลักษณะว่า คล้ายๆนับถือมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ค่ะ คืออันนี้อยู่มากี่ปีแล้วอะคะโก
2481
2481อยู่มานานมากแล้วนะคะแล้วประเพณีส่วนใหญ่ของที่นี่คือจะมีประเพณีอะไรบ้างคะ
ใช่ใช่ ประเพณีที่ว่าประจำปีก็มีสรงน้ำพระในวันสงกรานต์
ค่ะ
สมัยก่อนก็จะเชิญองค์พระสัมปกงออกมา
ค่ะ
ตั้งประดิษฐานที่นี่แล้วก็ใช่ใช่ใช่
อ๋อจะเชิญออกมาประดิษฐานตรงนี้
ตอนเช้าก็มีทำบุญตักบาตร
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเที่ยงก็สรงน้ำพระ
อืม
แค่นั้นนะแล้วก็พอเสร็จก็ยกกลับเข้าไป แล้วก็ประเพณีอีกอย่างเป็นประจำทุกปีก็วันเกิดพระสัมปกง
อืม ค่ะ
ซึ่งจะอยู่ช่วงเดือนสิงหาคมหรือว่ากันยา
อ๋อ
สองเดือน
งานประจำปีของที่นี่นี่จะมีกี่รอบนะคะโกมีสงกรานต์มีสงกรานต์
ก็ปีละสองครั้ง สงกรานต์กับวันเกิด
วันเกิด
พระสัมปกง
อ๋อ ค่ะเห็นว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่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 แล้วก็วันเกิดนี่คือจะมีเลี้ย
<chuckles> ค่ะ
งชาวบ้านชาวบ้านมาทำบุญตรงนี้ กางเต็นท์อะไรตรงนี้เต็มหมดเลย
อ๋อ
สำหรับประเพณีวันสงกรานต์ในปัจจุบัน ทางศาลเจ้าไม่ได้อัญเชิญพระองค์จริงมาสรงน้ำอย่างในอดีต เนื่องด้วยองค์พระประดิษฐานบนที่สูง ไม่สะดวกในการอัญเชิญ และเพื่อเป็นการป้องกันการชำรุดเสียหาย จึงได้อัญเชิญองค์พระซัมปกงจำลอง ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า ออกมาให้ประชาชนสรงน้ำแทนค่ะ
เฮ้ยหนูดับไม่สนิทอ่ะ เฮ้ย โอ้ไม่ดับอ่ะ เออไม่ดับอ่ะ <chuckles> ไม่ดับได้ไง
ใกล้กับสะพานท่าข้ามมีสินค้าขึ้นชื่อประจำย่านชุมชนที่บอกได้เลยว่าถ้าไม่แวะมาจะเสียใจกับแกงไตปลาสำเร็จรูปรสเด็ดที่มีกรรมวิธีการผลิตที่สะอาดมีมาตรฐานแถมยังเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกที่สร้างชื่อให้จังหวัดตรังอีกด้วยค่ะ
ส่วนมากที่กลุ่มเนี่ยนะคะก็มีแกงไตปลาแล้วกุ้งเสียบสามรสเมื่อก่อนก็มีน้ำพริกมะขามด้วยนะคะแต่ช่วงนี้กุ้งแห้งมันหายาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ราคามันสูงด้วย
ค่ะ
ทางกลุ่มสู้ไม่ไหวก็ขอหยุดตัวก่อนนะคะ
อืม
แล้วทีนี้ที่ทำอยู่2ตัวที่ขายดีก็คือเป็นส่วนมากเป็นแกงไตปลา
ค่ะ
ก็ไล่ลูกค้าต่างจังหวัดบ้าง แล้วบางครั้งก็มีตัวแทนที่ จากชลบุรีส่งไปต่างประเทศอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้จากกรุงเทพนะคะ แต่อันนั้นแหละเราต้องเสีย ค่านิดหน่อยให้เขาอะนะคะ
อันนี้ส่วนมากลูกค้าของป้ายุ้ยเป็นประเทศอะไรคะส่วนมากแล้ว
ส่วนมากถ้าหากว่าลูกค้า เรามีการฝากขายในตัวเมืองใช่ไหมคะแต่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกเขาดูใน
ค่ะ
อะไรอ่ะป้าก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะหลานทำให้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในเว็บไซต์หรือในอะไรก็ไม่รู้นะเขาก็เปิดดูก็สนใจเขาก็โทรสั่งมา
อ่า ค่ะ
บางครั้งก็ สั่งไม่เยอะไปทานกันเองในครอบครัว
ค่ะ อืม
แต่ บางครั้งก็ทดลองเอาไปขายเช่นว่าทำงานบริษัทอะไรแบบนี้นะคะขายเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปลาอะไรคะใช้ปลาอะไร
อ๋อส่วนมากที่เราทำที่ว่าเราสู้ กลุ่มอื่นเขาได้เพราะจุดเด่นของเราทำจากไตปลากระพงขาวค่ะ
ค่ะ
เราโชคดีที่ว่าในชุมชนเรามีครัวอาหารรับทำอาหารโต๊ะจีนบ้างอะไรเนี้ยอาหารเทศกาลอาหารต่างๆทีนี้คนบ้านเรามันอยู่กันคือมันมีพี่น้องชาวอิสลามเยอะ
ค่ะ
นี้ต้องใช้อาหารสากลเป็นหลักที่ต้องเลี้ยงแขกนะคะ
อื ม
นี้เขาจะเอาปลาพอปลาทีนี้ส่วนมากบ้านเรานิยมปลากระพงขาวนะคะ
ปลากระพงขาวนะคะ
ค่ะ ทีนี้พอว่ามันก็สั่งปลากระพงขาวเยอะมันเราก็เลยมีวัตถุดิบ
อืม
ที่เราสามารถเอามาแปรรูปสร้างมูลค่าขึ้นมาได้แล้วทำให้คนในชุมชนเราสามารถมีรายได้เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราป้าก็เลยคิดทำตัวนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะก็คือว่าสาเหตุที่ทำให้กลุ่มของป้าสามารถสู้กับเจ้าอื่นๆได้เนี่ยเป็นเพราะว่าใช้ปลากระพงขาว
ค่ะแล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งเราตัวที่ว่าส่วนสำคัญที่สุด เป็นปลาอบแห้งส่วนมากเราใช้ปลาตาโตค่ะนอกจากว่าหาไม่ได้บางครั้ง
ค่ะ อืม
เราก็เอาตัวอื่นมาชดเชยนะคะ
อืม
แต่ถ้าหากหาได้เราจะใช้ปลาตาโตเพราะปลาตาโตเนื้อเขาของเขาจะหวานโดยธรรมชาติของเขาปลาอื่นสู้ไม่ได้เลยค่ะเพราะเราทดลองทำมาหลายปลาแล้วนะคะ
ค่ะ อืม อืม
นี่แต่การตั้งกลุ่มนะคะประเภทอาหารนี้เราต้องใช้ความอดทนนะคะเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองและลูกค้า
ค่ะ
สะอาดมาก่อนเรื่องสะอาดนะคะความสะอาดมาก่อนรสชาติเราสามารถไปปรุงแต่งได้นะคะปลาก็เราไม่ได้ซื้อข้างนอกใช่ไหมคะมาประกอบเองอะไรทั้งหมดนี้ทำให้เราสู้เขาได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เวลาเขามาประเมินเราไม่ว่าหน่วยงานไหน เราก็ผ่านนะคะในการประเมิน
ค่ะ อืม
เพราะของเราสะอาดถูกหลักจริงๆแล้วที่ป้าประทับใจที่ไม่ลืมนอกจากตายไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่เขามาดูฮานที่ป้าประทับใจมากที่สุด ที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสมากัน3รถบัส
อืม
ป้าจ๋าทำไมกระทะที่นี่มันไม่ดำก้นกระทะมันไม่ดำก็บอกที่บ้านเขาน่ะ ไม่ทัน3 เดือนเลยกระทะใหม่ๆมันก็ดำปีแล้วเราบอกอ๋อที่นี่เราต้องใช้ทำความสะอาดทั้งข้างนอกข้างในนะคะปัจจุบันนี้เราทำถึง19
อืม ค่ะ
ปี
ค่ะ
น้องเข้าไปดูเห็นไหมก้นกระทะที่กลุ่มดำหรือเปล่า
อืม
นะคะจะไม่ดำนะคะ
อืม
นี่เราสามารถอวดเขาได้ค่ะนะคะ
<laughs> ค่ะ
สามารถเป็นจุดขายได้
อันนี้จุดขายของที่นี่เลยกระทะไม่ดำนะคะ
ค่ะ
นอกจากแกงไตปลาสำเร็จรูปแล้วที่ท่าข้ามยังมีของเด็ดของดีที่ห้ามพลาด นั่นก็คือกะปิท่าข้ามและผ้าปาเต๊ะเพ้นบ้านสามแยก ซึ่งรับประกันได้ว่าปังปุริเย่ไม่แพ้แกงไตปลาสำเร็จรูปอย่างแน่นอนค่ะ ที่ท่าข้ามไม่ได้มีของเด็ดของดีเพียงเท่านี้นะคะ แต่ที่นี่ยังมีวัฒนธรรมอาหารการกินที่น่าสนใจ อย่างเช่นแกงหอยโล่ ซึ่งหอยโล่นั้นถือเป็นหอยจุ๊บแจงชนิดหนึ่งที่มีผิวเปลือกที่เรียบลื่นกว่า โดยจะชอบอยู่ในน้ำตื้นและใสสะอาด มีสายน้ำไหลผ่านตลอดเวลา สามารถพบได้ตามลำห้วยและคลองค่ะ และอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ต้องบอกว่าห้ามพลาดเมื่อมาท่าข้าม นั่นก็คือยำลอเนาะ ตัวลอเนาะที่ว่านี้นะคะก็คือปลิงทะเลชนิดหนึ่งที่มีลักษณะต่างจากปลิงชนิดอื่น ซึ่งการนำมารับประทานจะต้องผ่าตัวออกและล้างทำความสะอาด โดยต้องนำเปลือกของต้นมะม่วงหิมพานต์มาขยำรวมกับลอเนาะเพื่อล้างเมือกออก ถือเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านของคนที่นี่ค่ะ
สูตรปฐมนะคะมีมะพร้าวคั่ว นี่มันเป็นพริกกับกะปิ แล้วก็นี่น้ำมะขาม ส้มนาวน้ำมะนาว เคกันเลยนี่เจ๊ และนี่ก็หอมแดง น้ำตาล ไทย ก็คลุกให้มันเข้ากันก่อน ตามไปด้วยหัวปลี นี่คือยำโลโนะค่ะเป็นอาหารของคนใต้
กาลเวลาที่หมุนไป จะทิ้งร่องรอยและความทรงจำในทุกเรื่องราวเอาไว้เสมอ และการได้มาเยือนที่ย่านชุมชนเก่าท่าข้ามในครั้งนี้ ก็ทำให้รู้สึกได้ว่า ถึงแม้กาลเวลาจะมิอาจย้อนคืน แต่ความรู้สึกที่หลงเหลือเอาไว้ณที่แห่งนี้ ย่อมมีความงดงาม และคงอยู่ตราบนิจนิรันดร์